เปิดร้านทำผม EP 1สวัสดีครับผมช่างไมโครนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ขั้นตอนการเปิดร้านทำผมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ร้านตัดผม Suwan Mali ขยายสาขาเพิ่มนะครับ ในรูปแบบของ All for Men นะครับ เริ่มต้นจากการหาทำเลเปิดร้านนะครับ เราได้ทำเลเปิดร้านที่คอนโดศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์นะครับ ติดกับวัดศรีเอี่ยม เนื่องจากร้านเรามีลูกค้าจากทางออนไลน์ เราจึงคำนึงถึงเรื่องที่จอดรถ และก็การเดินทางที่สะดวกครับ เริ่มต้นก็หาห้องกันเลยว่าถูกใจห้องไหนครับ บอกเลยว่าร้านนี้ผมจัดเต็มมากครับ ในที่สุดก็ได้ห้องครับ ผมเลือกเป็นห้องที่เขาทาสีแล้วก็ติดแอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับ จะได้เริ่มตกแต่งได้เลย ต่อไปก็เซ็นสัญญาเช่าครับผม ทางคอนโดก็จะมีแปลนให้นะครับ ต่อไปแล้วก็ออกแบบการจัดวางโต๊ะก่อนเลย เขียนมือแบบคร่าวๆครับ ส่วนนี้คือส่วนที่ยากครับ หาแนวทางร้านที่เราต้องการจะแต่งนะฮะอยากได้แบบไหนนะครับ ปัญหาคือจะเอาสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาแต่งได้ยังไงนี่แหละ ต่อไปก็หาของเข้าร้านครับลำโพงมันก็ต้องมีครับ Marshall หรือเปล่าเนี่ย ตอนไปหาซื้อของครับลูกชายก็สู้ชีวิตมากครับ หลับกลางอากาศได้ด้วยนะครับ ตอนพ่อเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ทีนี้ก็เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ระดมไอเดียกันนะครับ พูดคุยกันจะจัดแบบไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ช่างไฟก็มาแล้วนะครับ มาดูหน้างานแล้วก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนอื่นก็ test กระจกก่อนเลยนะครับ touch screen พามช่างไฟก็เป็นรุ่นน้องเองนะครับ เดี๋ยวผมติดแท็กไว้ให้นะฮะงานดีมากนะครับ ก่อนที่จะเอาโคมไฟขึ้นไปติดข้างบนนะครับ เราต้องวัดข้างล่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ต่อไปก็ยึดเลยนะครับ เป็นแบบเดินท่อนะฮะ ท่อเก่าสีเหลืองผมก็จะไม่รื้อออกนะครับไว้อย่างนั้นเลยนะครับ นี่บรรยากาศจากข้างบนนะครับ งานเดินท่อไฟมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ต้องตัดต้องงอต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่เราได้ช่างมืออาชีพครับน้องปอนะฮะเขารับงานอยู่แล้วนะครับ งานเนี้ยบมากขอบอก อันนี้ก็ตัวผมเองนะครับ ขอโชว์ฟอร์มนิดนึงอาชีพเก่าอาชีพเก่า ระหว่างที่เราทำร้านนะครับ ของเก้าอี้ตัดผมอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยมาส่งแล้วนะครับ ก็ต้องเอาวางไว้ข้างนอกก่อนเพราะว่าเข้าไปในร้านไม่ได้ ของมันเต็มไปหมด เป็นอะไรที่ชอบมากครับกระจกร้านนี้นะครับ ชอบมากๆเลย บรรยากาศด้านหน้าครับโซฟาก็มาตั้งไว้ข้างนอกนะครับ อันนี้เราก็เริ่ม test ระบบไฟแล้วนะครับ ความสว่างของหลอดไฟของเรา อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับยังไม่มีไฟ track light หรือสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวต้องติดด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟหมุนหน้าร้านนะครับ ของเราขอเด่นๆหน่อยขอหมุนแบบนี้ไปเลย ส่วนที่ยากที่สุดก็คือการหาเลือกซื้อของนะครับ เก้าอี้โซฟาเก้าอี้ตัดผมกระจกอะไรพวกนี้นี่หายากมากที่ถูกใจเรานะครับ แต่สุดท้ายก็หาจนเจอครับได้กระจกได้เก้าอี้ได้โซฟาที่ถูกใจมากๆครับ EP 1 ก็จะประมาณนี้นะครับ How to เปิดร้านตัดผมชายนะครับ ติดตาม EP 2 นะ